เตรียมห่อของขวัญจ้า มื้อแลงนี่ก็จะฉลองกันละเด้อพี่น้อง เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เตรียมพร้อมกันละบ่จ๊ะ หรือว่าบางคนเพิ่นก็บ่ฉลองเนาะจ้ะ บางคนเพิ่นก็ถือว่า โอ้ เป็นวันปกติธรรมดา แต่ว่าไอดานี่ โอ้ย ตั้งแต่มาอยู่ฝรั่งเศสพี่น้อง โนเอลนี่นะ คริสต์มาสนี่นะ ดาก็ว่ามันม่วนนะพี่น้อง ชอบมากๆ เลยงานนี้นะคะ ตั้งแต่น้อยฮอดเฒ่า <laughs> ตั้งแต่น้อยฮอดเฒ่า คันยามฮอดยามโนเอลนี่เนาะ ภาษาฝรั่งเศสเขาเอิ้นโนเอล คริสต์มาสนี่จ้ะ โอ้ย ม่วนพี่น้อง ไปไสกะม่วน เฮ็ดหยังกะม่วนน่ะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเทศกาลที่แบบว่ามันม่วนน่ะจ้ะพี่น้องนะคะ ดาว่ามันม่วนก่อนช่วงอันฉลองอันวันปีใหม่อีกได๋ เพราะว่ามันเป็นงานของครอบครัวเนาะจ้ะ แล้วก็เด็กก็ดีใจ ผู้ใหญ่ก็ดีใจ เบิดทุกคนดีใจเบิด มีอาหารอิหยังแซ่บๆ อร่อยๆ เฮาก็มากินกันแซ่บๆ ระหว่างพี่ๆ น้องๆ ครอบครัวเนาะจ้ะ มาถึงตรงนี้แหละพี่น้อง บางคนนะที่แบบว่าอยู่ไกลจากพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็บางคนก็บ่ได้เมือหากัน แล้วก็มาถึงช่วงนี้ก็อยากนอยๆ นิดนึง เพราะว่ามันเป็นช่วงของงานแบบรวมญาติว่าจั่งซั้นเนาะ นี่ ส่วนมากแล้วไอดานี่จะเป็นผู้ประดิษฐ์ประดอยของขวัญเองนะจ๊ะ เฮ็ดเป็นเล็กๆ น้อยๆ กระจ๊อกกระแจ๊กน่ารัก ให้มันเป็นที่ระลึกไว้นะจ๊ะ มันนั่น เรื่องของขวัญนี่ก็บ่ได้สำคัญดอกจ้ะว่ามันจะแพงหรือบ่แพง มันออกจากใจแล้วก็เป็นเก็บไว้เป็นที่ระลึกให้ โดยเฉพาะเด็กๆ นะคะ เขาแบบว่าอยากให้มีความทรงจำที่ดี มีของขวัญเป็นของฝาก เป็นของคนนั้นคนนี้ให้ เขาเป็นฝรั่งก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องนะคะ เล็กๆ น้อยๆ ก็ดีใจแบบมันประทับใจหั้นนะจ๊ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ แต่ว่าส่วนพิเศษสุดก็ต้องแม่นของคุณยาย <laughs> เพราะว่าคุณยายนี่ โอ้ย นางบ่มักของขวัญนะคะ นางชอบ นี่นางชอบแบบนี้พี่น้อง ว้าย ปิด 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 เนี่ย คุณแม่นะแบบนี้ละพี่น้อง เพิ่นบอกว่าจะเอาไปซื้อยาย้อมผม <laughs> นั่นแหละจ้ะ เห็นไหมคะ ก็ประมาณนี้นะคะพี่น้อง สำหรับครอบครัวไอดานี่กะ โอ้ย คริสต์มาสนี่กะ เฮฮาปาร์ตี้กันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชนะจ๊ะ เพราะว่าถือว่าเป็นวันพิเศษสำหรับครอบครัวจริงๆ นะคะ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีจ้า